สวัสดีค่ะ พี่ๆ แม่ๆ ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็จะมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นกับข้าวง่ายๆ นะคะ ที่กินแบบเมนูนี้นะกินไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย และทุกคนก็สามารถทำตามได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไร มาเฮา <laughs> นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อ ไปละ โอเคจ้า
เอาละจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลังเนาะ เฮาก็มาส่ายข้าวนะคะ กะมีพี่ๆ เพิ่นถามนะคะว่าส่ายข้าวเนี่ยส่ายไปเฮ็ดหยังนะคะ การส่ายข้าวเนี่ยบางทีอะเม็ดข้าวบางเม็ดเนี่ยก็ยังบ่สุกดีนะคะ กะให้เม็ดข้าวบางเม็ดเนี่ยได้รับความร้อนให้ทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ลดความร้อนของเม็ดข้าวลงด้วย เพื่อให้ความร้อนของเม็ดข้าวเนี่ยได้สุกทั่วๆ กันพอดีนะคะ บางทีมันยังบ่สุก เฮาก็เอามาส่ายเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้เม็ดข้าวทุกเม็ดเรียงกัน ข้าวมันก็จะได้อ่อนนุ่มนะคะ เวลาเรากินมันก็จะรู้สึกอ่อนนุ่มแล้วก็อร่อยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เวลาเราใส่ติ๊บเข้าไป ติ๊บข้าวก็จะอบความร้อนไว้ ก็จะสุกพอดีเลยค่ะ แล้วเราก็เอาปลา อันนี้บ้านข้อยสิเอิ้นว่าปลาขี้ลามเนาะ หรือว่าปลาขาวนะคะ เอามานึ่งนะคะ มีไข่ด้วยนะคะวันนี้นะ ก็นึ่งไปเลยนะคะ วันนี้เมนูนี้นะคะ กะเป็นเมนูง่ายๆ ที่กินเป็นประจำ แล้วก็กินเป็นบ่เบื่อ บ่เบื่อเลยนะคะ เมนูนี้เห็นบ่ ไข่ โอ้โห พระเจ้า ใส่ผักบงลงไปเด้อพี่น้องนะคะ แล้วก็ใส่อันหมากอันนี้ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวนะคะ ใส่มะเขือนะคะ หมากกระเจี๊ยบบ่ เขาเอิ้นว่าหมากกระเจี๊ยบบ่ในนี้ แล้วก็กะหล่ำนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็อันนี้นะคะ ทอดเขียดแห้งนะคะ ทอดเขียดแห้งลงไปด้วย แล้วก็มาตำแจ่วส้ม แจ่วส้มก็จะมีพริกจี่ หอมจี่ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะทุกคนค่ะ ใส่บักนาวลงไปเปียงนึงนะคะ แล้วก็ใส่ปลาแดกนะคะ ใส่ปลาแดกลงไป คนให้เข้ากันจ้า แล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อ บอกเลยค่ะ แซ่บๆ นะคะ เมนูนี้เห็นไหม กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่สองคนนะคะ อยู่หลายคนนะคะ อยู่สี่นะคะ ส่วนของพ่อนะคะ ก็เตรียมเอาออกมานาเหมือนเดิม มาเด้อพี่น้อง FC ทางไกลทางไกลก็มากินนำกันคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ เมนูง่ายๆ แต่บอกเลยอร่อยมากแม่ มาเด้อ มากินนำกันทุกคน ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย